สวัสดีครับผม มื้อนี้วันที่ 19 ธันวา นี่ มื้อนี้คุยกันกับอันบักอันนี้ล่ะ ชินซัง เฮ้ย เออ นี่แหละ บักนี้ชินซัง คุยกันเรื่องบักโมซังเนาะ ว่าบักโมซังอันบักที่มันกลับแล้วนะ มันเป็นรุ่นพี่ซุมนี้แหละ ผมมาก่อนบักโมซังอีกนะ แล้วทีนี้มันผันกลับไปแล้ว ในปุ๊บมันก็มีลูกอีกผู้หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าสิ 9 เดือนแล้วล่ะ บักนี่ก็เลยบอกให้ฟัง บักโม มึงฮู้จักบ่ว่าบักโมซังนี่กลับไปประเทศจีนแล้วมันมีลูกอีกผู้หนึ่ง มันถามผมเนาะว่า วานาซังชิเตรุ โมซังอิมาโคโดโมอิรุ ผมก็เลยถามมัน หึ มันก็มีอยู่แม่นติ มันก็เลยบอกว่า มีอัตราชิโนโคโดโมอีกหนึ่งคน ตอนนี้ 8 เดือนแล้ว มันว่า ฮาชิคาเกสึคุไร มันว่า แล้วประเด็นมันก็อยู่หม่องนี้แหละครับ มันสิพยายามอธิบายให้ผมเข้าใจว่าสิคลอดเดือนหน้า คำว่าคลอด คำว่าเกิดนะครับ อุมาเรรุ อุมาเรรุเนาะ ไอ้เจ้าหมอชินซังนี่แหละพุ้น ไปไวๆล่ะ แกก็ว่าบักโมซัง ไลกาสึ โคโดโมโทรุ สิเอาลูกออก โทรุ มันก็คือดึงนะครับ ไลกาสึ โคโดโมโทรุ แม่มึงนี่หนักเลยบัดนี้ครับ เดือนหน้าสิดึงลูกออกปะนะ โอ้ย งึดมันหลาย แล้วบัดทีนี้หนักกว่าเก่าบัดนี้ บักหมู่มันเห็นผมยิ้ม ผมเห็นผมหัว ก็คือสิบอกว่า เฮ้ย มันบ่แม่นแบบนี้เด้ มันบ่แม่นคำว่าโทรุเด้ นะ บักคนจีนนั่นแหละ เฮ้ย มันบ่แม่นโทรุเด้ โอโรสึพะนะ <laughs> บักนี้แฮงหนักบัดนี้ มึงก็เกินไป บักหนึ่งโทรุ บักหนึ่งโอโรสุ โอโรสุนี่ก็คือยกลงนะครับ ยกลงนะครับ ไลกาสึโอโรสุ มันก็เกินไป ไลกาสึอุมาเรรุ เดือนหน้าลูกสิคลอด ลูกสิเกิดนะครับ อิหยังประมาณนี้ก็ได้ มึงก็เว้าซะแบบตรงเกินไปนะครับ คำศัพท์คันเป็นบ้านเฮาก็คือ บักแรกเว้า ชินซังเว้าก็สิ โคโดโมโทรุ แม่นบ่ โทรุก็คือดึงลูกออก บักที่สอง บักหมู่มัน โอโรสึ บัดนี้ ยกลงวางลงจั่งซี้นะครับ มันก็บ่แม่นนะครับ คันเว้าแบบว่ากันเองมันก็สิได้อยู่นั่นล่ะ แต่คันเว้ากับคนญี่ปุ่นนี่เขาก็สิหัวอยู่เด้ แต่ว่าเขาก็บ่ได้หัวเฮาดอก เขาก็ฮู้อยู่ว่าคำศัพท์เฮาอาจสิบ่ฮู้ เกิด คลอด อุมาเรรุ คันคลอดแล้วเกิดแล้วก็อุมาเรตะ มื้อนี้ก็กำลังกวาดเคลียร์ขี้ดินอยู่ครับมื้อนี้ ก็บักนี่ล่ะ สองคนนี่แหละ <laughs> ก็เลยมาเว้าให้ฟัง ภาษาญี่ปุ่นคำศัพท์นะครับ สำคัญเลยที่ผมเคยบอกนะครับ ไอ้หลอกไวยากรณ์นี่เอาไว้ทีหลังซะ เฮาจำคำศัพท์ได้ เฮาก็เว้าได้แล้วไปครึ่งหนึ่งเนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับผม หนาวๆ หาใส่เสื้อแขนนอกแขนยาว เห็นบ่ ปากผมแตก ที่ศพแตกหมดเลยนี่ บ่ทันได้ทาวาสลีนอยู่ นี่กวาดดินแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับ กินน้ำชา มื้อนี้ก็บ่าย 3 กว่าแล้ว วันอาทิตย์ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ครับมื้อนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมี ใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่ฉันก็พร้อมจะไปหาเธอ